พ้อ โอ้ พระเจ้า ป๊าด พี่น้อง อู้ เดี๋ยวจะคอยหมุนให้ดูนะทุกคน ดูความสวยไปพร้อมกัน ป๊าด เบิ่ง โอ้ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาหาเห็ดเนาะครับ เห็นเขาเจ้าเก็บได้ มื้อนี้เฮาก็เลยมาหาเนาะ แต่ว่าก็พ้ออีหลีเด้พี่น้อง มาดูกัน นี่พี่น้องเห็นไหม นี่เป็นเห็ดแบบนี้เลย โอ้ ดูทุกคน สวยงามมาก พุ้นอีกสองดอกพี่น้อง ดู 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 โอ้ย เบิ่ง มันก็จะเป็นบานแห้งๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนก็บ่ลงเนาะ แต่ว่าก็ดูแข็งดีอะ พี้อีกดอกหนึ่ง ดูความสวยความแตกของมันดิ ดูทุกคน งามเนาะ สามดอกพี่น้องหม่องนี้ อ่ะ ลุยต่อ นี่อีกพี่น้อง แย่งกิ้งกือกินแล้วด้วยแบบนี้ ดู อย่างสวยเลย ถึงเธอจะกินฉันก็จะเอาเหมือนเดิม เพราะฉันก็มาหากินเหมือนกัน ฉันไม่ฆ่าเธอก็ดีเท่าไหร่แล้ว <laughs> โอ้ เว้าหยอกเนาะพี่ โอ้ย เบิ่ง เธอดู บานซะแห้งเชียว กลิ่นหอมๆ พี่น้องดอกนี้ ดู สวยมากเลย ไหน เห็นไหมพี่น้อง เฮ้ย เบิ่ง วันนี้ไม่ได้ตัดขาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาแบบนี่แหละ เก็บแบบชิลๆ เนาะ ตามภาษาบ้าน อ่ะ พี่น้อง มา เราก็มาเก็บกันต่อ อุ้ย ขอโทษทีนะทุกคน บังเอิญว่าไม่เจอก็เลยเหยียบมันอยู่ใต้ใบ มาดูดอกนี้กัน ว้าว รับรองมันสวยจริงๆ ดอกนี้ โอ้ ดูความสวยของมันสิทุกคน แบบเนียนสวยมากเลย กลิ่นก็หอมหอม มีความสุขหลายแท้เนาะมื้อนี้ พุ้นอีกพี่น้องเห็นบ่ อวบๆ อ้วนๆ เลย ดู พุ้น อุ้ย เสียงหักว่าซั่น ป๊าด ดู น่ารักมากตัวนี้ทุกคน ตะมุตะมิเลย อ้วนอุตุเลยเบิ่ง <laughs> นางอ้วนมาก น่ารักดีเนาะ หัวก็จะแบบแบนๆแน่ เหมือนแบบตัดผมอะ <laughs> คุณนะ คิดไปไล่ต่างคุณนะ สวยมาก เบิ่งพี่น้อง กะว่าจะไม่เหยียบนะ ก็เหยียบจนได้ โอ้ย เหยียบเราก็เอาคือกันเนาะพี่น้อง ล้างๆ แกงเอา ดูดอกนี้สิ อุ้ย ดู งามเนาะพี่น้อง ดูชัดๆ สวยมาก สวยจริงๆ นี่อีกพี่น้อง ดู ความสวยของมัน สวยจริงๆ เป็นเห็ดที่สวยจริงๆ ดู เขี่ยแรงไปหน่อยพี่น้อง <laughs> Sorry Sorry ดู ดูความสวยของมันสิ สวยมาก ทุกคน โอ้ย ดูความสวย <laughs> ความสวยของมันเช่นเดิม น่ารักเนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ดู ปังไม่หยุด ปังไม่หยุดทุกคน <laughs> มีแต่เห็ดงามๆ เห็นไหมพี่น้อง โอ้ย ถืกกิ้งกือกินไปแล้วเสีย แต่ก็ยังสวยอยู่ ดู งามเนาะพี่น้อง เบิ่ง ขอเก็บแบบชิลๆ นะวันนี้ ไม่ต้องตัดคงตัดขา ตัดฮาก โอเค สวยๆ เลยพี่น้อง อึดหม่องออก เอาได้บ่ล่ะ โอ้ ได้อยู่ มันบานแล้ว แต่ว่าก็เกือบสาหัสไปนะเนี่ย ถ้าวันนี้ไม่เจออะ พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ได้เนาะ เบิ่ง บานสะเขียวเหมิด โอ้ มดแดงกับพอมดแดง มันดินมันแห้งเนาะพี่น้อง มันก็เต็มที่ได้แค่นี้แล้วอะเนาะ มันก็ไม่ได้โตพอจะขนาดนั้นเนาะ แต่มันก็ทน โอ้โห ดูสิ อันนี้ทุกคน สวยมาก เบิ่ง สวยจริงๆ คน เห็ดผึ่งตัวนี้ โอ้โห คุณ ไง เจอแดดแล้วสวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะ พ่อใหญ่กิ้งกือก็มากินแล้ววันนี้ ข่อยขอเด้อเห็ดนี่ เจ้าไปหาเอาใหม่ <laughs> ยังงามอยู่เลยเนาะพี่น้อง เออ เห็นอยู่ เห็นอยู่ พี่น้อง แต่ดอกงามๆเลย อีกสิ มันออกหอม อ้อมโพนหน่อยๆนี่เลยพี่น้อง ดู อู้ นี่ สวยดอก โอ้ย ดู เนี่ยมันออกอยู่แบบนี้พี่น้อง อุ้ย จะเก็บให้ดูนะ เอาเก็บเป็นแบบ อู้ โอ้โห เนี่ยดูทุกคน สามสหาย สวยงามมาก เบิ่ง ป๊าด เบิ่ง งามสุดๆเลยพี่น้อง หมาน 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 เออ พี่น้อง โอ้ย เสีย ป๊าด งามแฮง เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวจะงัดมาให้ดูนะทุกคน เออ ป๊าด เบิ่งพี่น้อง เอาะเหยาะ เอาะเหยาะกันเลย ดู อุ้ย สวยมาก สวยมาก เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย มีแต่สวยๆเลยทุกคน ฮะ เก็บเลยค่ะ เอ้ย เฮ้ย เห็นหน้าเราบ่ได้หลายพี่น้อง เอาให้เขาเก็บแน่บัดนี้ <laughs> มันอยู่อย่างนี้ ดู สวยมากทุกคน หมาน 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 มื้อนี้ ปัง พี่น้องเบิ่ง เฮ้ย แม่นเห็น แนมเห็นตัวใหญ่มันเลย อันนี้ โอ้ย นี่ล่ะ เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ ปังปัง เออ เบิ่ง <laughs> งามเนาะ
แม่น
มันกำลังออกได้นี่เนาะ
กำลังออก
กำลังออก สวยมากเลย
มันก็มาอยู่กับอันนี้เว้ย ใครจะเห็นนะ ก็ใบตอง
อุ้ย เสีย
ดู น้อยๆ น้อยๆ ยังอยู่
อลังการ
สวยมาก
งานสร้างสวยมาก นอกพี่น้องเบิ่ง ขาอวบอวบ <laughs> เนาะ เหมือนเห็ดเมืองนอกเนาะ <laughs> ป๊าด เบิ่งดิน ขี้ดินแตกระแหงพี่น้อง ผสมกับเห็ดเอาซะเลย โอ้ยเนาะ
โอ้โห น่าสงสารมันเนาะ
ป๊าดเสีย โอ้ ขาอยู่ลึกเติบเสีย อุ้ย อุ้ย ป๊าด พี่น้องเบิ่ง
สวยไหมคะ
สวยมาก
สวยไหมคะ
สวยมาก เบิ่ง เห็ดขมพี่น้องนะ ท่านแม่เซียนเห็ดนี่ เห็ดขมหวานพี่น้องเบิ่ง สวยงามมาก จะให้ดูข้างหลังมัน โอ้โห โอ้โห เจ๊ โอ้โห งามแฮงพี่น้อง หมานหมานหมาน ปลาพี่น้องนี่ ได้พอแกงอยู่ ไหนดูกระต่าของคุณแม่จิตจันทร์ โอ้ ท่านแม่ก็ได้เยอะเลยนะทุกคน โอเค มื้อนี้ก็มันหมานพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย ดู
สั้นๆ
เอาะเหยาะเอาะเหยาะกันอยู่ ดูความยิ่งใหญ่อลังการ
นี่ แค่นี้เอง
ดู
นี่ก็แค่นี้ละ ได้แค่นี้ละ หลังคาแดง หลังคาดำ
งามเนาะพี่น้อง ดู สวยมาก ให้ เห็ดอีหยังนั่น เห็ดขมนั่นล่ะนั่น แม่นอยู่ ใช่อยู่ ดองยังว่าถ้ามันใหญ่เนาะ มันสิคือเห็ดอันนั้นนั่น เออ
เห็ดประเทศนอก
นี้ทุกคนเราก็มาถึงบ้านแล้วดู ล้นล้นล้น มีแต่ดอกงาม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 ๆ พี่น้องเอ้ย ตาเหลือจอกเหลือใจนี่ อันนี้จะเป็นพวกเห็ดผึ้งเนาะ เราก็จะแกง ส่วนอันนี้เราก็จะไปให้ท่านแม่ ท่านแม่ครู เรามักเห็ดขมเนาะ
มักเห็ดขม เอาขมๆ ใส่น้ำเขา
เบิ่งอีแม่เราออกมาพี่น้องเบิ่ง มีแต่ดอกงาม
ๆ ขมๆ ใส่น้ำ
โอ้ย ขี่รถไปจักหน่อยเดี๋ยวบ่แม่นคนสิแนมเต็มเลยเด้
เดี๋ยวไปเอาเห็ดที่ไหนมา
โอ้ย พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง งามคักงามแน่เบิ่ง
ตาแดงไง
สวยงาม